โอ้โห เช้านี้กับน้าเล็กฮะเช้าวันจันทร์ บรรยากาศดีฮะ วันนี้มี หมอก จางๆนะไม่ถึงกับหนามาก อากาศแบบนี้แบบสบายๆแล้วก็เย็นด้วยฮะลมพัดเอื่อยๆ นะมาจิบกาแฟกันฮะ ยามเช้า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าวันนี้กับน้าเล็กครับ ลองมาหาสาระกันสักสักนิดสักหน่อยนะมีอะไรบ้าง เห็นไหมฮะยอดแดงๆเนี่ย ยอดแดงๆสวยๆเนี่ย อันนี้ก็คือ ต้นชะมวงเนี่ย หลายคนก็ ชอบฮะต้นชะมวงนะ เอามา ต้มปลาเนี่ยโอ้โหอร่อยมากๆเลยนะทางอีสานเนี่ยใช้ต้มปลานะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี พวกไอ้มะนาวนะ มะนาวเรายังไม่ได้ฮิตไม่ได้ฮอตอะไรขนาดนี้ มายุคหลังๆเนี่ยมะนาว เป็นหลักนะในความเปรี้ยว แถมยังขึ้นราคา ลูกละบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทยังมีนะ แต่ว่า ชะมวงเราเนี่ยให้ความเปรี้ยวไม่จำเป็นฮะที่จะต้องไป เสียเงินเสียทอง เนี่ยอยู่บ้านนอกเราบ้านนอกบ้านป่าเนี่ย ความเปรี้ยวไม่ต้องเสียตังค์ เดินเข้าป่าก็ได้หรือว่า บางคนก็มาปลูกไว้ ริมรั้วริมสวน นะ ไปเก็บมาต้มปลาได้นะต้มปลาต้มไก่ได้หมดนะอะไรที่เปรี้ยวๆไม่จำเป็นต้องมะนาวนะ มะนาวเนี่ยก็เป็นยุคหลังๆแค่นั้นเองนะ สมัยเด็กๆของน้าเล็กเนี่ยก็คือ นี่แหละ ชะมวง ชะมวงมันก็จะมี ลูกเหมือนกันนะลูกคล้ายๆพวก มังคุดนะฮะประมาณนั้นคล้ายๆกันมีกลีบข้างในเหมือนกันนะ เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีต้นตัวผู้กับต้นตัวเมีย ต้นตัวผู้ก็จะ ออกแต่ดอกนะ มีลูกเล็กๆแล้วก็ร่วงไปนะแต่เป็นถ้าเป็นต้นตัวเมียก็จะมีลูก กลมๆเท่าลูก ใกล้เคียงกับลูกมังคุดนะ ก็ถือว่าเป็นผักในธรรมชาติที่มีคุณค่าทางอาหารสูงให้พวกแคลเซียมสูงนะ บำรุงกระดูกได้ดี แถมยังมีพวกสารต้านอนุมูลอนุมูลอิสระสูงมาก นะกินบ่อยๆพวกนี้ก็ ทำให้ เรื่องของการเป็นมะเร็งเนี่ย ลดลงหรือว่าแทบจะไม่เป็นเลยนะ สมัยก่อนอยู่บ้านนอกเนี่ย ไม่เคยได้ยินข่าวว่าใครเป็นมะเร็งตายเลย เพราะสมัยนั้นเราก็ แทบจะไม่มีการ กินของจากตลาดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นของแถวบ้านๆจากบ้านๆจากป่าจากสวนอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ ก็เอามาเตือนความจำให้หลายคน ที่เคยเห็นเคยกินนะก็ได้รู้จักกัน หลายคนยังไม่เคยกินก็ ลองฮะลองกินดู ถ้าเป็น ยุคสมัยนี้ ที่เขามาทำอาหารกันส่วนใหญ่ก็ จะเป็นพวกหมูชมวงมาเที่ยวจันทร์เที่ยวตราดภาคตะวันออกเนี่ยลองกินดูฮะอร่อยฮะ รสชาติเนี่ยโอ้โห หวานเปรี้ยวนะ ให้ได้เลย เนี่ย ก็ปลูกไว้ตามริมรั้วริมสวนมันเป็นไม้ที่ถือว่าสูงนะ ก็ เป็นสิบ สิบห้าเมตรนู่นแหละนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้สูง นี่ไง สูงขึ้นมาก็ตัด มันให้มันเป็นพุ่มก็สามารถที่จะ เก็บมาใช้สอยได้ เราอย่าปล่อยให้สูงฮะตัดตัดแบบนี้แหละให้มัน เตี้ยๆพอเก็บได้เนี่ย แล้วก็ เนี่ย การขยายพันธุ์ของพวกนี้ เพาะเมล็ด <coughs> โดยส่วนใหญ่ก็คือไม้ป่านี่จะเพาะเมล็ดนะฮะตรงนี้อยู่ตามป่า น้าเล็กเดินเข้าป่าเนี่ยโอ้โหต้นเล็กๆเพียบเลย หลายคนก็อยากได้ไปปลูกนะ เดี๋ยว น้าเล็กจะ ให้พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เก็บพวกนี้ ชำใส่ถุงไว้นะ นะเป็นไม้น่าปลูกมากๆเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาได้นะ แล้วก็สัตว์ป่าก็ชอบนะ มีผลมีเมล็ดกินได้ แล้วก็ยัง ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการประกอบอาหารได้ด้วย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆฮะหลายคนอาจจะ ไม่รู้จักว่ามันใบเป็นยังไงต้นเป็นยังไง ถ้าดูง่ายๆก็คือ คล้ายๆพวกตระกูลมังคุดนะแต่ใบจะบางกว่าเล็กกว่า นะ อืม ก็เหมือนมังคุดป่านั่นแหละ เดี๋ยวไปดู มาดูใกล้ๆอันนี้ก็ลำต้นสีเทาๆนะ ผิวเรียบ เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายต้นมะดันนะ ใบเนี่ยคล้ายกันหมดเลย เพียงแต่มะดันจะออกต้นโทนดำมากกว่านะสีดำๆแล้วก็ กิ่งจะเยอะ มากกว่า นะ นี่ฮะ ชะมวงยอดแดงๆเนี่ยเนี่ย เด็ดอย่างเงี้ย ไปกินได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น กินกับส้มตำกินกับลาบก็ได้นะเพิ่มความเปรี้ยวนะ หรือไม่ก็ กินกับน้ำพริกก็ได้ แกงใส่เห็ดอืมเนี่ยแกงใส่เห็ดป่าเนี่ยดีมากๆเลยอร่อยมาก นี่ฮะยอดสวยๆ นะ บอกแล้วถ้าอยากอยาก อยากให้มันเป็นต้น เตี้ยๆก็ตัดไงฮะ <laughs> มันก็แตกพุ่มแบบนี้แหละ เดี๋ยวนะเล็กจะ ชิมให้ดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ย เนี่ย เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวออก หวานหวานนะ เนี่ยรสชาติของ ชะมวงเป็นไง นี่แหละ หาปลูกไว้ฮะ ไม้ดีๆนะ นี่แหละ มุมกาแฟของนาเล็กก็จะ พามารู้จักกับ ไม้นะ ที่ถือว่ามีคุณค่ามีประโยชน์น่าปลูกนะ ปลูกไว้ตามรั้วตามสวนปลูกแบบวิถีบ้านๆนะแล้วเราก็จะได้พวก ผักปลอดสารกินกันนะ เปรี้ยวดี นี่แหละไม่ต้องไปเปลืองมะนาวไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ มะนาวนะบอกมะนาวแพง ให้ หรือบางคนเนี่ย บอก มะนาวแพงใส่น้ำ พวก มะนาวปลอมอืมเจอแม่ค้าหลอกขายมะนาวปลอมมัน เยอะแยะกินเนื้อท้องสูงท้องเสียกันหรือว่ารสชาติอาหารมันไม่อร่อย และเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งอีก เนี่ย กินแบบวิถีบ้านๆเราเนี่ยดีที่สุดละ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะฮะ วิถีบ้านๆเรานี่แหละนะไม่ต้องไป ทำมะนาวบางทีเราก็ต้องปลูกต้องโอ้โหดูแลยากกว่าจะออกลูกไม่ ไม่ ต้องใช้สารเคมีนะลงปุ๋ยลงอะไรโหเยอะแยะอันนี้ปลูกไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น ลงตามรั้วตามสวนเดี๋ยวเขาหากินเขาเอง นะเป็นไม้ป่านะที่ เราไม่ต้องไปดูแลเรื่องของแมลงเรื่องของอะไรทั้งสิ้น ง่ายๆเพียงแต่ว่าต้นมันสูงเราอาจจะต้องตัดแต่งหรือว่าจะปล่อยให้สูงก็เป็นร่มเงาก็ได้นะ หรือว่าเป็นสวนป่าอะไรเนี่ยก็มีประโยชน์ อ่ะนี่แหละครับก็เป็นแนวคิดดีๆจากน้าเล็กนะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ